สวัสดีนะครับ คลิปนี้ก็จะมาแนะนำแนวทางในการเล่น Raz เนาะ ก็สำหรับ Raz นะครับผมเป็นตัวหนึ่งที่ มี CC ค่อนข้างเยอะนะ เหมาะสำหรับเอามาขัด แล้วก็เป็นตัว poke แล้วก็ตัว burst ที่ค่อนข้างดีนะครับผม แต่ข้อเสียของมันคือมันเป็นตัวที่เคลียร์ wave ค่อนข้างช้าเนาะ ก็เกมนี้ครับผม เอาหยิบมาแก้ทางซุปนะ เพราะว่าตัวนี้สามารถแก้ทางซูเปอร์แมนได้นะครับผม เห็นไหมพอผม skill 2โดนเนี่ย หรือว่า ต่อย passive หรือ skill 1 ulti สามารถขัดซุปให้ตกเครื่องได้นะครับผม ก็เป็นตัวที่เอามาแก้ทางได้ค่อนข้างดีเนาะ ถ้าเรามาเล่นนะครับ แล้วก็เอามาเติม CC ให้ทีมได้นะครับผม แล้วก็Raz นะครับเป็นตัวดักพุ่มที่ค่อนข้างดีนะ แล้วก็เป็นตัวที่เช็คพุ่มได้ดีเหมือนกันนะครับผม ข้อเสียอย่างเดียวเลยคือมันเป็นตัวที่ wave clear ช้าเนาะ แล้วก็ skill ก็ไม่ค่อย AOE เท่าไหร่เนาะ จะเน้นเป็น burst ตัวเดียวมากกว่าครับ burst ชุดเดียวเนาะ ถ้าเกิดว่า burst เขาไม่ตายเนี่ยก็อาจจะตายแทนได้นะครับ ก็สำหรับเล่น Raz เนาะก็แนะนำนะครับผมให้ต่อยเช็คพุ่มบ่อยๆนะ แล้วก็ เน้นคุมพุ่มนะครับผม แล้วก็เน้นเติมเกมเนาะ เพราะว่าตัวนี้เป็นตัวที่เติมเกมไวนะครับผม ในวันนี้ support เราโดนนะ แต่โรมมิ่งเราไม่ใช่โรมมิ่งเขาไว้ jungle เราเข้ามาสวยนะ ทำให้เก็บไปได้3ตัวเลยนะ แลกโรมมิ่งตัวเดียว ก็ถือว่าคุ้มมากนะครับ วันนี้ก็ถอยแล้วก็เก็บมังกรดีกว่านะ มังกรเล็กเนาะ เสร็จแล้วก็เดินเนาะ เดินมากลางแล้วผม มารอเคลียร์ creep เนาะ ก็ถ้าแนะนำจริงๆก็ควรจะมี support ที่มาช่วยเคลียร์กลางเนาะ จะทำให้ Raz เนี่ยเดินเกมไวขึ้นนะครับ เพราะว่าเราเป็นตัวที่ต้องเดินเกมเนาะ แล้วถ้าเราเคลียร์ creep ช้าเนี่ยก็จะเดินเกมช้ากว่าเขาเนาะ แต่ก็ไม่เป็นไรครับผม ก็ เราเล่นโซโล่เนาะ ก็เล่นได้ครับผม วันนี้ผมรีบต่อยไปหน่อยนะ ผมน่าจะรอเขาไว้นี่นะครับผม แต่ไม่เป็นไรเนาะ อันนี้ก็เดินนะ ตัวเราเดิน ก็มา gank บน มาช่วยบนเนาะ แต่ช่วยไม่ทันนะครับ ก็โอเคไม่ได้อะไรเนาะ นี่ก็ต่อยเช็คครับผม แต่เช็คไปก็ไม่ได้เนาะ แล้วก็ตัว Raz นะครับ เป็นตัวที่จะต้องมี skill combo เป็นนิดนึงเนาะ จังหวะนี้ผม ไม่ได้ ลาก skill 1เนาะ ก็เลยจะไปต่อย mage เขาเนาะ โดนต่อมาก็กลับบ้านเลยครับ เคลียร์ creep เสร็จก็กลับบ้านเนาะ เพราะว่าเมื่อกี้เลือดเรา low เนาะ ก็จังหวะนี้เพื่อนโดนเนาะก็เราก็ช่วยอะไรเขาไม่ได้นะครับผม ก็ได้แค่ต่อยแค่นั้นแหละเนาะ ก็มาเราเคลียร์ wave นะครับ ก็ถ้าได้ยืน1-1กับ mage เนี่ยแนะนำให้ตอด mage ก่อนเนาะเหมือนเมื่อกี้ก็เข้ามาช่วยเพื่อนเนาะก็ลาดไปนะครับ เนี่ยครับ skill มันถ่ายได้นะจังหวะนี้เกือบตายนะครับผม แต่ก็รอดออกมาเนาะแล้วก็กลับบ้านเลยครับ เพราะว่าเราเลือดน้อยเกินไปเนาะแต่จังหวะนี้ฟอร์เรนไม่น่ารีบเข้าเท่าไหร่เนาะ นะครับ ก็แล้วก็พอผมเคลียร์เสร็จเนี่ยผมลงไปล่างอะนะผมทิ้งบนเลยนะครับเพราะว่า ยังไม่5 นาทีเนาะ เขาน่าจะ เอาได้ไม่แตกนะครับถึง ก็เลยโอเคลงมาช่วยล่างดีกว่านะก็ combo skill 2เนาะเข้าไป skill 1แล้วก็ ulti ออกมาแบบนี้ครับ แล้วก็มวยเนี่ยสามารถดักฆ่าตัวบางๆได้เลย1ตัวนะผมดักพุ่มเนาะ แต่ต้องเป็นตัวบางๆนะ แล้วก็เนี่ยครับผมเสร็จแล้วก็มาเคลียร์ wave เนาะเหมือนเดิมเนาะ ต้องรีบนะผม เนี่ยผมรอเคลียร์ wave เนาะ เนี่ยก็ต่อเขาไป1หมัดก็ได้นะครับแล้วก็ค่อยมาเคลียร์ creep ต่อ วันนี้นะผมมากะจะดักนะ แต่ไม่ได้ดักนะมาช่วยเพื่อนนะผมเราก็สามารถถ่ายซุกได้ครับเนี่ย combo เนี่ย เราสามารถลากเพื่อนออกมา นอกป้อมได้นะครับผมถ้า combo ดีๆเนาะ เสร็จแล้วก็เดินกลางเนาะวันนี้ผมเดินเปิดพุ่มเลยนะเพราะว่าป่าเราเดินตามเนาะแต่ถ้าจริงๆเนี่ยก็ไม่ควรเดินเปิดพุ่มนะ เดินอ้อมดีกว่านะครับแล้วก็ใช้ skill 2เช็คเอาเนาะ เดี๋ยวเรามาดูจังหวะนี้ครับจังหวะนี้ผมดัก mage นะ ก็ combo ง่ายๆผม skill 2ก่อนเนาะ ก็ skill 1 ulti แล้วก็ passive นะครับผมหรือว่าจะ skill 2 ulti passive skill 1ก็ได้นะครับผม combo ได้หลายแบบเนาะแต่ผมตายนะ ว่าทีมเขามาซ้อนนะก็อย่างที่บอกไปข้อเสียของ Raz ก็คือ ถ้าเรา combo ชุดหนึ่งหมดแล้วเนี่ยก็คือเราจะไม่มี skill ออกนะครับ แต่จังหวะเมื่อกี้ก็ไม่ควรทำนะเพราะว่าเราโดน shutdown นะครับ ก็ถือว่าเสียหายค่อนข้างเยอะนะครับ แต่ข้อดีก็คือเราจะได้กด mage ของเขาเยอะขึ้นนะ ก็ แล้วแต่พิจารณานะครับผม แล้วก็ตัวเราเนี่ยเป็นตัวที่เดินไปเติมเลน offlane ก็ได้หรือว่าเลน carry ก็ได้นะครับผมเพราะว่าตัวเราเนี่ยเป็นตัวที่ burst ค่อนข้างแรงนะ ตอนนี้เหมือนเขาจะหิวผมไปหน่อยนะ mage นะครับผมก็ตายไปเนาะ โอเคพอ เสร็จแล้วก็ลงมากลางนะครับผมมาเคลียร์ wave นะมารอเคลียร์ wave นะเพราะว่าบนเขาทำแล้วเพื่อนเราทำได้ก็ไม่ต้องไปช่วยก็ได้ครับ มารอเคลียร์ wave อย่างเดียวดีกว่าเนาะ โอเคครับผมพอเคลียร์ wave เสร็จเนาะก็ มารอต่อยนะมารอต่อ ก็จังหวะนี้ก็มารอคุมพุ่มนะผมพยายามดูในพุ่มเนาะ วันนี้โดน mage จุกนิดนึงนะก็เลยไม่เอาต่อนะ ถ้าเมื่อกี้ผมต่อยโดนอาจจะเข้าต่อนะ แล้วก็เราสามารถมาเอา creep ได้นะครับผมตัวนี้เนาะฟาร์มไปนะครับฟาร์มรอเวลานะ เคลียร์เสร็จแล้วก็เนี่ยครับผมมาเคลียร์กลางเนาะ เล่นกับ support นะครับ เรา support เราก็เป็นตัวที่เคลียร์ wave ก็ไม่ได้เร็วด้วยเนาะแต่ไม่เป็นไรครับ ก็ช่วยกันตีเนาะ เสร็จแล้วเราก็ไป gank ครับผมเราจะแล้วแต่เราตัดสินใจนะว่าเราจะ gank บนหรือว่า gank ล่างนะครับ แต่ก็ยังแนะนำให้ gank lane carry เหมือนเดิมเนาะ แต่ถ้าอยากจะกดดัน offlane เขาก็ไป gank บนก็ได้ครับ ที่ต่อยโดนนะถ้าผมต่อยโดนอีกทีนึงก็คือผมกะจะเข้านะแต่ เห็นป่าเขาอยู่นะ ที่ผม flick ulti ได้นะครับผมแต่ป่าเขาอยู่เนาะ ก็เลยกลัวจะไม่ได้ออกมานะครับ ถ้าป่าเขามีของก็เล่นลำบากเหมือนเดิมนะ ตอนนี้ผม skill มั่วไปหน่อยนะ งัด skill หนึ่งไม่โดนก็ถอยเลยครับผม ulti ยังไม่ต้องรีบใช้นะ เอาไว้ใช้แบบเผื่อเราโดนเกี่ยวเนาะเราจะได้มี ulti ออกนะครับ เสร็จแล้วก็มารอเคลียร์กลางเนาะแต่จังหวะนี้อย่างที่บอกที่ตัวเราเป็นตัวเคลียร์ wave ไม่ค่อยดีเนาะ เนี่ยครับ แล้วผมก็เข้าไปงัดไอ้นี่เนาะงัดรถเนาะแล้วก็ออกมาแต่ไม่รอดอยู่ดีครับผม ก็พยายามเอา creep ออกให้หมดก่อนเนาะ แต่จังหวะนี้ก็คือ jungle เขาเงินเยอะเกินไปแล้วนะครับดูนะ 7-0เนาะ นี้ผมตามไม่ทันเนาะว่าอย่างที่บอกครับผมอ้อยเป็นตัวผิวเนาะ นี่ก็มารอเคลียร์กลางเนาะมี carry ก็พอช่วยกันเคลียร์ได้ครับผม เนี่ยครับผมแล้วก็ออกเนาะแล้วก็อาจจะไปเดินเช็คพุ่มเนี่ยต่อยเช็คพุ่มไปนะครับ ไม่ก็เก็บ creep หรือว่า คอยซ้อน carry หรือว่า offlane ก็ได้นะครับ ในจังหวะนี้นะครับผมก็รอเคลียร์กลางเหมือนเดิมเนาะแต่ดูทรงแล้วน่าจะเคลียร์ยากอยู่นะแต่เพื่อนเรามีปิดป้อมอยู่นะ เนี่ยครับผมก็พยายามต่อย creep อย่างเดียวเนาะ วันนี้ซุปเขากะจะ flick ulti เนาะแต่เหมือนจะหลุดไปก่อน วันนี้ผมโดน burst ตายก่อนนะแล้วโดน Curse of Death ของวีล่าตายเหมือนกันนะครับ หรือว่าส่วนไม่รู้ ก็จังหวะนี้ก็เหมือนเดิมครับมาเล่นนะก็พยายามค่อยๆเล่นนะครับมุกจังหวะนี้เราเสียเปรียบนะ ก็รอเล่นแบบ จังหวะอื่นดีกว่านะครับถ้าเราเล่นไม่ได้ก็ไม่ต้องเล่นเนาะ เนี่ยก็ฟาร์มไปก่อนนะครับแต่จังหวะนี้ป่าเราตายนะ ถือว่าพลาดอีกนะครับผม ป่าจริงๆก็คือเคลียร์ wave ก็น่าจะกลับได้แล้วเนาะ แต่ก็ไม่เป็นไรครับผมก็รอกันบ้านเนาะ วันนี้เอาเลยนะครับผมเพราะว่า ฉีเขา flick ไปแล้วเนาะแล้วก็โดนเกี่ยวนะครับผมโดนอลิสซีซีใส่นะ เราก็ต้องเล่นนะครับผม เพื่อที่จะไม่ให้เกมเสียเปรียบกันไปเนาะ วันนี้ผมต้อง flick ออกไปนะ ไม่ต้องเก็บ flick ไว้นะครับ วันนี้โดนยิงเกือบตายนะ ก็ยังรอเคลียร์ creep อยู่นะครับโดน carry ยิงแต่ไม่ตายนะเขาไม่คีใส่นะถ้าคีใส่ผมตายนะ โอเคครับเสร็จแล้วก็เนี่ยครับผมมารอเคลียร์ creep เนาะเคลียร์ creep เสร็จแล้วก็เดี๋ยวรอเล่นกับเพื่อนนะครับ ก็เน้นเดินกับเพื่อนนะครับผม ตัวนี้ก็ เดินเพื่อนได้ก็เดินนะครับ จังหวะนี้เราโดนอ้อยเนาะผมโดนอ้อยเกี่ยวนะครับผม ผมก็พยายาม skill เนาะเพื่อแบบซีซีใส่เขานะครับแต่เขาอึดเกินนะครับ ผมก็เลยตายแทนเนาะ แต่ไม่เป็นไรนะครับ วันนี้เมื่อกี้ผมกะจะ skill หนึ่งเข้าไปเนาะแต่ผมกลัวนะครับ เพราะว่าซุปเขาเข้ามาขาดพอดีเนาะถ้าผม skill หนึ่งเข้าไปเมื่อกี้ผมอาจจะไม่รอดนะครับ ก็พยายามเดินตอนนี้เสียเปรียบเนาะก็ค่อยๆเล่นครับผมอย่ารีบนะ พยายามต่อเอาเรื่อยๆนะ วันนี้ก็ให้เพื่อนเข้าไปเลยครับผมเราค่อยๆเล่นนะ ว่าเรามั่นใจในเพื่อนนะผมว่าเพื่อนเราจะเข้าได้นะ เพราะว่าถ้าเราเข้าไปเนี่ยเราอาจจะเสีย flicker ฟรีเนาะ ซึ่งทั้งที่รู้อยู่แล้วว่าเพื่อนเราเนี่ยเล่นได้นะครับก็ให้เพื่อนเล่นไปนะ เราก็คอยต่ออยู่แถวหลังดีกว่านะครับ ไม่ต้องเล่นเยอะนะ ก็รอมาเล่นแบบ จังหวะอื่นดีกว่านะครับ วันนี้เขาไม่เดินตัดเนาะเขา ก็ถือว่าเลือกได้ดีนะครับเดินอ้อมเนาะ เนี่ยครับผมก็มารออยู่ในพุ่มเนาะวันนี้ผมต่อยไปโดนแล้ว ต้องถอยแล้วนะครับเพราะว่าผม skill มั่วแล้ว แล้วก็รอเคลียร์ creep ครับผมเคลียร์ creep เสร็จแล้วก็เดี๋ยวขึ้นบนเนาะ จังหวะนี้ผมเดินนะครับผมเดินไปดักนะดักพุ่มนะเพราะว่าเผื่อมีคนเดินมานะครับผม แล้วก็มี mage เดินมาก็ยังบอก skill 2 skill 1 ulti หายเลยเห็นไหมครับ คือมวยเป็นตัวที่ burst ตัวบางๆได้แรงมากเลยนะครับ ไม่ต้อง full combo ก็ฆ่าได้เนาะวันนี้เราก็เล่นเนาะแล้วผมก็ต้องรีบกลับนะครับเพราะว่า ไม่มีเพื่อนเรากันเนาะ วันนี้เอาคนก่อนครับ เนี่ยครับผม ให้เขาเสียก่อเกิดนะเพื่อที่ว่าถ้าเราเอา creep เนี่ยเราอาจจะตายก่อนแทนได้นะครับ วันนี้ผมพยายามหาเนาะในพุ่มนะครับผมแต่ผม เขาน่าจะขึ้นไปแอบที่พุ่มข้างบนเลยเนาะ เนี่ยครับถ้าผมขัด เอาอีกทันเนาะก็คือเพื่อนน่าจะจบบ้านแล้วนะครับแต่ผมขัดไม่ทันแล้วก็ พลาดไปนะผมไม่คิดว่าเขาจะขึ้นไปข้างบนขนาดนั้น เพราะผมเช็คแค่พุ่มใกล้ๆนะ แล้วก็ทำให้เพื่อนเราเสีย2คนเนาะก็เสียเปรียบอีกแล้วนะครับ ก็ค่อยๆเล่นเนาะ ต้องใจเย็นๆนะครับผมแผนนี้เนาะ พอเราเคลียร์กลางเสร็จนะครับผมก็เดินอ้อมนะพยายามเดินอ้อมดีกว่าอย่าเดินตัดพุ่มนะเพราะว่าเขาน่าจะอยู่กันเยอะนะครับ หน้าโซนกันเยอะเนาะ ว่าเขาต้องเปิดไอ้นี่แหละ God Slayer นะครับ แต่ไม่เปิดเนาะก็ถือว่ากันไว้ก่อนนะผมจิตวิทยาเนาะ ว่าเผื่อถ้าผมเข้าไปตายเนี่ยอาจจะไม่คุ้มเท่าไหร่นะ วันนี้วิลล่าขัดสวยนะไม่งั้นผมอาจจะต่อยลัด ไอ้นี่ได้นะผม carry เนาะ เนี่ยครับผม skill เราขัดซูเปอร์แมนได้นะทำให้เขาไม่สามารถบินต่อได้นะครับ ถือว่าเป็นตัวแก้ทางที่ดีเนาะ แล้วก็ผมก็มาดัน creep wave ล่างเนาะ ดันสูงหน่อยนะ
We are dreaming in the dark. We are nothing more than dust. Search, but you stay lost. We are reaching for the
เนี่ยครับผมพอดันเสร็จนะก็ดันเรื่อยๆเลยครับผม ลอยเนาะ ก็โอเคอาจจะมาแวะอินเวดเขานิดนึงก็ยังดีนะครับผม เสร็จแล้วก็เนี่ยครับผมมารอโซนมารอเล่นนะ วันนี้ฟอร์เรนโดนนะแต่เราก็ขัดได้ครับผมเนี่ยเห็นไหมครับ ทำให้ซุปเขาเสียจังหวะนะ แล้วก็เนี่ยครับแล้วก็รีบก็เคลียร์ creep ห่างๆเนาะ รอกลับนะเสร็จแล้วก็พอเคลียร์ creep เสร็จก็เดี๋ยวน่าจะกลับบ้านเนาะ อาจจะช่วยเพื่อนตี ก๊อตเนาะแต่ไม่ได้นะผมยากไปหน่อยนะ แล้วก็เดี๋ยวรอ reset เนาะพอได้ครับผม พอได้เสร็จแล้วก็โอเคเตรียมตัว reset เนาะ อันนี้ผมลองเซตของเล่นๆดูเนาะ เซตของเสร็จก็เดี๋ยวไปตรงกลางนะครับ ก็ไปช่วยก็อตสเลเยอร์นะแล้วก็มาช่วยเพื่อนด้วยนะครับ เนี่ยครับผมก็พยายามต่อยไปเนาะ ต่อไปนะครับพอเขา skill 2มาเราก็ถอยเนาะ วันนี้คืออลิสเราเล่นสาย full damage เนาะก็เลยแรงนิดนึงนะครับ วันนี้เหมือนเขาจะเอาเพื่อนเราเนาะ ก็รอครับรอเล่นเนาะเราขัดซุปได้อยู่แล้วนะไม่ต้องรีบนะครับผมแต่จังหวะนี้ก็สเลเยอร์เราตายเนาะ ก็ฟอร์เรนตายก็ค่อยๆเล่นนะครับผมพยายามต่อยเช็คพุ่มไปเรื่อยๆเนาะ จังหวะนี้ก็ดันเลยครับผมแล้วก็พยายามเช็คพุ่มเนาะ เช็คพุ่มเยอะๆนะครับผมจังหวะนี้เกี่ยวไม่ทันเนาะ ก็ไล่เลยครับผม จังหวะนี้ซุปถ่ายนะเนี่ยครับผมเราสามารถขัดเขาได้นะ ไม่เขาเล่นยากนะครับผมซูเปอร์แมนเนาะแล้วเขา combo ต่อไม่ได้นะ เนี่ยครับผมแล้วเขาก็ตายเนาะตายฟรีจังหวะนี้บัสไหลนะครับได้ไหลไปตัวเดียวเนาะแต่ก็รอช่วยอยู่นะครับ ค่อยๆเล่นนะเราเล่นแนวหลังนะครับ ulti เราไม่มีเนาะ โอเคจังหวะนี้ก็น่าจะจบแล้วนะครับเพราะว่า creep เข้าเนาะเขาก็ตายหมดนะครับ เป็นไงบ้างครับผมสำหรับคลิปนี้เนาะ ก็ชนะไปนะครับ ก็ค่อนข้างตึงเนาะ สำหรับแผ่นนี้ก็พยายามค่อยๆเล่นนะครับผมถึงเกมจะเสียเปรียบแค่ไหนเนาะ แล้วก็ หวังว่าจะเป็นประโยชน์ให้กับเพื่อนๆเนาะสำหรับ Raz นะครับ ก็เอามาแก้ทางซูเปอร์แมนได้เนาะถ้าเกมไหนเจอซูเปอร์แมนเนี่ยก็หยิบมาแก้ทางได้นะครับ ก็สำหรับคลิปนี้ถ้า เพื่อนๆมีคอมเมนต์ติชมกันได้นะครับ แล้วก็บ๊ายบายครับ